ขณะที่ หลายคนก็ยังออกมาโหนหาประโยชน์จากสถานการณ์นี้ไม่ว่าจะเป็นณัฐวุฒิใสเกื้อไม่ว่าจะเป็นก่อแก้วพิกุลทองนะครับก็มีการตอบโต้ออกมาจาก ราเมศรัตนชเวงอดีตโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ปัจจุบันเป็นรองเลขาธิการพรรคนะครับเขาตอบโต้เฉพาะกรณีของณัฐวุฒิใสเกื้อโดยราเมศรัตนชเวงกล่าวถึงกรณีที่นายณัฐวุฒิใสเกื้อพูดถึงเหตุการณ์ปี 53 โดยพาดพิงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ บอกว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2553 คดีที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมที่เกี่ยวกับนายอภิสิทธิ์มันได้ผ่านกระบวนการยุติธรรมทุกขั้นตอนและถึงที่สุดแล้วมีการพิสูจน์จนสิ้นกระแสความนายอภิสิทธิ์เองก็ไม่ได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหามีคำพิพากษาศาลฎีกามีคำวินิจฉัยของปปช.มีผลการพิจารณาของรายงานคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อความปรองดองหรือคอป.ชุดของดร.คณิต ณ นครนะครับทุกองค์กรมีเหตุผลในการรองรับชัดเจนกระบวนการยุติธรรมศาลชี้ชัดว่าการชุมนุมเป็นการชุมนุมโดยไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญมีอาวุธมีกลุ่มชายชุดดำมาก่อกวนความไม่สงบมีการยุยงจากแกนนำให้มีการเผาบ้านเผาเมืองจนศาลฎีกามีคำตัดสินให้แกนนำมีความผิดต้องชดใช้ค่าเสียหายมีเจ้าหน้าที่กลั่นแกล้งตั้งข้อหานายอภิสิทธิ์ฐานฆ่าผู้อื่นเจ้าหน้าที่คนนั้นชื่อนายธาริศเพ็งดิตภูมิลำเนาปัจจุบันของเขาคือเรือนจำครับมีคนใส่ร้ายนายอภิสิทธิ์ในทำนองเป็นฆาตกรสั่งฆ่าประชาชนระหว่างการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงคดีนี้ศาลก็ตัดสินแล้วคนใส่ร้ายก็ถูกจำคุกโดยไม่รอลงอาญาจำเลยผู้นั้นชื่อว่าจตุพรพรหมพันธ์คดีก็จบไปหลายปีแล้วนะครับแกนนำที่ปราศัยบนเวทียุยงให้ผู้ชุมนุมเผาอาคารบ้านเรือนในกรุงเทพมหานครศาลก็ตัดสินให้มีความผิดทางแพ่งต้องชดใช้ค่าเสียหายซึ่งณัฐวุฒิใสเกื้อคือหนึ่งในจำเลยราเมศรัตนชเวงถามว่าเธอได้ชดใช้ค่าเสียหายครบแล้วหรือยังราเมศปิดท้ายว่านายณัฐวุฒิใสเกื้อทราบข้อมูลต่างๆเหล่านี้ดีจะให้องค์กรไหนตรวจสอบอีกในเมื่อกระบวนการยุติธรรมได้ตรวจสอบแล้วยุติว่านายอภิสิทธิ์ไม่มีความผิดไม่ได้มีคำสั่งให้ฆ่าประชาชนไม่อยากให้ใช้วาทกรรมเพื่อทำลายกันในทางการเมืองสิ่งที่สำคัญทุกคนต้องยอมรับกระบวนการยุติธรรมการนำข้อมูลไปบิดเบือนเพียงเพื่อให้เกิดประโยชน์กับฝ่ายตนมันเป็นแนวคิดที่ล้าหลังไปแล้วนะครับนี่คือท่าทีจากราเมศรัตนชเวงนะครับ ปัจจุบันเป็นรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นะครับ